สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เข้ามาศึกษาพระ เนื้อชินตะกั่วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่ 2 ที่ผมนำภาพพระท่ากระดานมาบรรยายสอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกแม่พิมพ์หนึ่งนะครับที่ ผมนำเสนอให้ทุกคนได้เรียนรู้นะครับ ก็จะเป็นสนิมที่ไขเนี่ยปรากฏน้อยนะครับ ก็คือไขเขาจะดูลักษณะเบาบาง นะครับ ก็เป็นพระที่ผ่านการล้างมาแล้วเช่นเดียวกันนะครับ การเกิดไขก็จะมีลักษณะที่แตกต่างเหมือนกับองค์แรกนะครับแตกต่างกันเพราะองค์แรกเนี่ยไขก็จะเยอะ อันนี้ก็จะมีพวกสนิมแดงเนี่ยปรากฏอยู่นะครับ เพราะนั้นเวลาเรา เรียนรู้เนี่ย ผมก็จะสอนเทคนิควิธีการดู สนิมแท้กับสนิม โรงงานหรือสนิมปลอมนะครับ ถ้าเป็นสนิมปลอมเนี่ยส่วนใหญ่มันจะไม่มีไขที่ติดอยู่ตรงลักษณะเม็ดพวกนี้เหมือนเม็ดไข่ยุงนะครับ เหมือนไข่ยุงไข่แมงสาบนะครับ แล้วก็สนิมเนี่ยมันก็จะมีลักษณะที่ เป็นแผ่นนูนแล้วก็มันจะไม่ติดแน่นเป็น เนื้อเดียวกับตะกั่วนะครับ มันจะมีลักษณะเพเยอหรือว่าแตกออกก็มีนะครับ แต่ส่วนใหญ่มันก็จะติดควบแน่น ในลักษณะที่เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ สนิมเนี่ยเวลาเราดูพยายามดูสนิมที่มีลักษณะเป็นเม็ดผดไว้นะครับ เพราะสนิมพวกนี้มันเป็นสนิมที่เขาค่อยๆเกิดจากจุดเล็กๆนะครับ เหมือนกับอย่างที่ผมสอนดูพระเนื้อดินเนี่ย มันก็จะเป็นพวกคราบ ของตะกัน คราบของดินยุ่ยนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นลักษณะออกไซด์ของตะกั่วนะครับ อันนี้จะเหมือนกันเนี่ยพวกนี้เขาจะเกิดเป็นจุดแดงๆทีละจุดทีละหยดพยายามดู สนิมแดงที่เขาปรากฏนะครับ ซึ่ง ทุกคนเนี่ยจะต้อง เรียนรู้ทีนี้เรามาดู เนื้อตรงบริเวณนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าเวลาดูสังเกตเนี่ย ให้สังเกตตรงขอบข้างด้านมือเนี่ยเขาจะมีก้อนนูนๆเนี่ย นูนขึ้นมานะครับ ซึ่งในตำราเนี่ยเขาก็จะบอกนะครับว่าถ้ามีลักษณะพิมพ์แบบนี้ก็คือ ตรงตำรานะครับ ทีนี้เรามาดูพวกสนิมพวกนี้ก็จะดูเห็นไหมจุดเล็กๆเนี่ยเขาปรากฏ ค่อยๆสี ยังไม่ค่อยแดงเท่าไหร่แล้วก็พอเกิดเป็นหย่อมใหญ่ๆเนี่ยเขาก็จะค่อยๆแดงนะครับก็จะแผ่ออกเห็นไหมอันนี้คือการเกิดสนิมเป็นเขาเรียกสนิมเม็ดผดหรือ สนิมเหมือนกับคราบของไข่ยุง นะครับเกาะกันเป็นก้อนนะครับ เป็นก้อน เล็กๆกลมๆเนี่ยพวกนี้ นะครับ พยายามดูเห็นไหมฮะเนี่ยสนิมเนี่ย อันนี้ก็เป็นไขนะครับอันนี้เป็นไขอันนี้เป็นสนิมนะครับไขพวกนี้เขาจะเกิดเป็นจุดก้อนเล็กๆแล้วก็ค่อยๆแผ่ออกเป็น วงฟ้างในลักษณะแบบนี้เห็นไหมฮะเนี่ยค่อยๆกินกลืนกินพวกตะกั่ว นะครับการแตกของ สนิมแดงก็ยังไม่ค่อยแตกเป็นใยแมงมุมเท่าไหร่นะครับผิวลักษณะแบบนี้ ก็พยายามศึกษาดูนะครับผมก็เอามาให้ดูเป็น แบบการเรียนรู้ให้ทุกคนได้ศึกษาวิเคราะห์เข้าใจแล้วก็มองพระแท้ให้ออกนะครับอันนี้ก็ขยายลงกล้องเนี่ยมันก็จะได้ความชัดเจนนะครับแต่ถ้าเราดูผ่านกล้อง 10x เนี่ยมันไม่ได้เห็นทุกคนนะครับมันเห็นเฉพาะแค่คนที่ดูแค่คนเดียวนะครับรู้ไม่รู้หรือว่าเข้าใจหรือไม่เข้าใจเนี่ยมันก็ เห็นแค่คนเดียวแต่การเรียนรู้ผ่านกล้องวิดีโอพวกนี้นะครับมันเห็นได้ ทั่วประเทศนะครับเห็นได้ทั้งหมดพระพวกนี้ดีไม่ดีเนี่ยมันสามารถที่ ฟันธงได้เลยนะครับไม่ดีเพราะอะไรนะครับแท้เพราะอะไรดูง่ายเพราะอะไร นะครับพวกนี้มีคำตอบให้ อยู่แล้วนะครับมีคำตอบให้อยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมสนิมเนี่ยผมดูแค่สนิมเม็ดผดตรงนี้จบเลยนะครับส่วนสนิมตรงนี้ที่เขาอยู่ในเนื้อเนี่ยเขาก็จะเป็นอีกสีหนึ่งเห็นไหมมันจะมีสนิมที่เขาอยู่บนผิวกับสนิมเนี่ยเขากินอยู่ในเนื้อ ของตะกั่วนะครับเพราะนั้นเวลาเราศึกษาเนี่ย สนิมแดงเนี่ยเราต้องเข้าใจสนิมมันมีหลายชั้น นะครับหลายชั้นที่ทุกคนจะต้องเห็นก่อนนะครับคือเห็นของแท้ก่อนแล้วก็จะสามารถที่จะดูการ เปลี่ยนแปลงเขาดูธรรมชาติของเขานั่นแหละนะครับคือฝึกดูธรรมชาติไปก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเราเห็นแล้วของพระคนอื่นหรือว่าเอาพระคนอื่นมาให้เราดูเนี่ยแบบนี้ก็ ตีพระเขาไม่ดีไปได้ไม่ได้นะครับเพราะว่าธรรมชาติความเก่าอยู่ที่ว่าคุณจะเช่า ชอบหรือไม่ชอบอันนั้นก็ อยู่ที่ปัจจัยของคุณแล้ว นะครับอันนี้ก็เราก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับสอนบอกแนะนำนะครับคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่ออันนี้ก็เป็นวิจารณญาณของแต่ละคนนะครับไม่เชื่อผมก็ไม่เป็นไรนะครับเชื่อผมก็ลองใช้ทักษะ สิ่งที่ผมพยายามอธิบายเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้ทุกคนดูนะครับพวกค่าพวกนี้เห็นไหมการเกิดไขการเกิดอะไรพวกนี้มันจะเป็นตัวบ่งชี้เลยคือดูธรรมชาติของสนิมแดงให้ออกดูไขดูตะกั่วเก่าให้เป็นนะครับส่วนแม่พิมพ์เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่า ก็มีส่วนเพราะว่าราคาจะแพงหรือจะไม่แพงเนี่ยมันก็อยู่ที่หนึ่งแม่พิมพ์อีกนะครับมันเหมือนกับ คนที่เขากำหนดขึ้นมาเป็นคนแรกเนี่ยเขาจะได้เปรียบเพราะว่าเล่นพระเนี่ยเขาจะมีตำราถูกไหมไอคนที่มาศึกษาที่หลังเนี่ยก็ดูเรียนรู้เดินตามตำราของพระทีนี้เราก็ต้องแตกแขนงหรือแตกความรู้นะครับหรือเขาเรียกว่าแตก องค์ความรู้ออกไปนะครับเพราะว่าพระเนี่ยในตำราเนี่ยมันก็ไม่ได้มี เก็บภาพไว้ทั้งหมดหรือว่าพระแท้ไว้ทั้งหมดนะครับมันก็จะมี น้อยนะครับคือในตำราเนี่ยยังมีพระเนี่ยที่ลง เนื้อหาเนี่ยยังน้อยมากนะครับเพราะนั้นเวลาเราศึกษาเรียนรู้ก็ดู อีกทีหนึ่ง นะครับอันนี้ก็จะเป็นสนิมแดงที่ ทุกคนเนี่ยพยายามลองเรียนรู้แล้วก็วิเคราะห์ดูนะครับทุกอย่าง เป็นตัวทดสอบนะครับ เป็นตัวบอกเป็นตัวบ่งชี้นะครับดูเป็นไม่เป็นเข้าใจหรือไม่เข้าใจเนี่ยมันขึ้นอยู่กับทักษะแล้วก็อยู่ที่ความรู้ของคุณแล้วนะครับว่าคุณจะไปก๊อปปี้ความรู้จากใครมาบ้างนะครับถ้าคุณก๊อปปี้มาถูกนะครับก็จะ เข้าใจนะครับถ้าก๊อปปี้มาผิดเนี่ยคุณก็จะอธิบายหรือบอกคนอื่นเนี่ยไม่ได้หรือบอกได้ก็ไม่ชัดเจนนะครับเพราะนั้นเวลาเราศึกษาพระเนี่ย ก็ ต้องใช้ทักษะนิดนึงทักษะก็คือประสบการณ์นี่แหละนะครับเพราะตอนเราศึกษาใหม่ๆนะครับแรกๆเนี่ยพระที่เราเก็บมาเนี่ย คือเราก็ไปเดินหาเอาตามแผงพระเก่าพระ ตามตลาดนัดอะไรพวกนี้นะครับแต่พระพวกนี้นะครับมันไม่ได้อยู่ตามตลาดนัดหรือว่าอะไรเพราะว่าพระพวกนี้มันจะอยู่ตามบ้านนะครับคนที่ไปซื้อพระมาขายตามตลาดนัดเนี่ยมันราคามันต่างกันพระพวกนี้จะมีมูลค่าหรือว่ามีราคาแพงกว่านะครับองค์หนึ่งถ้าซื้อนะครับคนที่เขา ไม่รู้หรือดูไม่เป็นเนี่ย มูลค่าการสะสมก็อยู่ที่หลักหมื่นนะครับซื้อเข้าเนี่ยเซียนพระก็ซื้อเข้าอยู่ประมาณนี้นะครับแต่เวลาขายเนี่ยเขาก็ขายเป็นหลักแสนนะครับแต่ถ้าองค์สวยๆฟิตๆนะครับก็ได้ขายได้เป็นล้านนะครับก็ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบ แล้วก็ คนที่กำลังของคนซื้อด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นธรรมชาติที่ผมก็พยายามจะบอกหรือสอนอธิบายให้ทุกคนคอยเฝ้าสังเกตนะครับถ้ามันทำขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องเห็นรอย พิรุธนะครับส่วนเนื้อของเขาเนี่ยพยายามดูพวกรอยตรงรอยตัดสนิมที่เป็นเม็ดพวกนี้นะครับพยายามดูสนิมลักษณะที่เป็นเม็ด เล็กๆนูนๆนะครับเกิดขึ้นมาเป็นจุด หย่อมๆนะครับแล้วเราค่อยไล่ไปหาใหญ่นะครับว่าไอ้พวกธรรมชาติความเก่าพวกนี้ มันเป็นธรรมชาติไหมนะครับแล้วก็ไขพวกนี้ก็เช่นเดียวกัน การดูไขเป็นดูสนิมเป็นนะครับถ้าคุณดูสนิมแดงเป็นคุณต้องดูไขให้เป็นด้วยไขลักษณะการไขที่เกิดเนี่ยมันเกิดจากการที่เราเอา พวกปูนอะไรมาพอกมาทาไว้หรือเปล่านะครับไขเราก็ต้องรู้ด้วยนะครับเพราะว่าไขพวกนี้มันก็มีการงอกเหมือนกับสนิมแดงเช่นเดียวกันเห็นไหมไขพวกนี้มันมีหนามีบางนะครับบางองค์นี้ก็จะมีถูกขัดถูกล้างไปเนี่ยมันก็จะมีไขหรือผิวที่บางลงนะครับ ก็ต้องศึกษาเรียนรู้ด้วยนะครับรอยตัดตรงนี้ก็จะมีลักษณะการตัดที่ เขาเรียกว่าอะไร เหมือนกับเขาแซะเป็นปีกที่เขายื่นเกินขึ้นมาเหมือนกับหล่อเนี่ยเขาเทเป็นแม่พิมพ์ที่เป็นฟีกเห็นไหมเนี่ยเขาตัดเอาตะกั่วที่มันโนนขึ้นมาเนี่ยออกเพื่อให้หลังเนี่ยมันเสมอกันนะครับอันนี้ก็จะแซะออกมาทีนี้เราก็สังเกตรอยพวกนี้รอยพวกนี้มันเป็นรอยเก่าถูกไหมฮะถ้ามันเป็นรอยใหม่หรือว่าอะไรพวกนี้มันก็จะฟ้องให้เรารู้ว่าโลหะอันนี้มันไม่ใช่โลหะเก่าแล้วนะครับมันรอยเขายังดู ไม่มีคราบเนี่ยแต่รอยลักษณะแบบนี้มันมีคราบสนิมปรากฏอยู่นะครับก็ ลักษณะทำนองนี้นะครับก็ดูศึกษาภาพพวกนี้ศึกษาง่ายนะครับขอให้ เรียนรู้แล้วก็ วิเคราะห์ด้วยนะครับเดี๋ยวก็เป็นนะครับก็วันนี้เรียนรู้กันแค่ประมาณนี้พระพวกนี้สอนแป๊บเดียวก็เป็นแล้วนะครับใครไม่มีทักษะหรือไม่มีความเข้าใจเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่ามันต้องเห็นของจริงมันต้องเห็นพระแท้นะครับแล้วก็มาส่งดูทีนี้ เราพอเรียนรู้พวกนี้เราก็จะ ร้อนวิชานิดหนึ่งนะครับก็ บางทีได้ความรู้มานี้ก็ออกไปเดินสนามดูตามแผงพระดูอะไรพวกนี้นะครับก็ลองได้นะครับทดสอบสายตาเรานะครับคุณไปเจอพระท่ากระดานที่เขาวางขายอยู่องค์หนึ่ง500องค์ละ600 700องค์ละ1,000คุณก็หยิบขึ้นมาดูนะครับก่อนจะหยิบก็ถามราคาเขานะครับแล้วก็เอามาตรวจดูนะครับแล้วเราก็จะ รู้นะครับว่าของเขาเนี่ยเนื้อเขายังไม่เก่า แบบนี้นะครับเพราะนั้นเวลา เจอคนที่มีพระแบบนี้เนี่ยเขาก็ดูเป็นนะครับสนิมแดงเนี่ยก็เหมือนกับ เราไม่รู้แต่คนขายเนี่ยรู้นะครับเพราะนั้นถ้าคนขายรู้เนี่ยเราก็จะถูกบอกราคาแพงแต่ถ้าเรารู้คนขายไม่รู้เนี่ย เราก็อาจจะได้พระราคาที่เป็นเขาเรียกว่าขนมมาก็ได้นะครับก็ฝากความรู้ไว้ประมาณนี้นะครับไว้เจอกันในคลิป ต่อไปนะครับวันนี้ก็ จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ